วันนี้พระราชายาเจ้าดารารัศมีพระราช
ครับทุกส่วนพร้อมแล้วนะครับ ขอให้นักเรียนใน
นำทุกท่านเข้าสู่ขบวนโรงคณะโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยด้วยค่ะ
ตามด้วยนักเรียน ประธานรองประธานสภานักเรียน และประธานคณะศิลป์นะคะซึ่งวันนี้ได้เป็นผู้แทนของนักเรียน
บ้านเบงต้นดอกต้นผึ้งและต้นเตียงครับ
ค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้ครับค้างไว้แป๊บหนึ่งค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้
ค้างไว้ครับ
ลำดับนี้ขอเรียนเชิญคณะฝ่ายบริหารโรงเรียน
ขอบคุณครับ สวยให้รูปหนึ่งพร้อมกัน
ขอขอบคุณฝ่ายบริหารทุกท่านเป็นอย่างสูงครับครูผู้เกษียณอายุราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย อย่างงดงามพระอนุสาวรีย์
จัดวางสวย
เป็นพระธิดาองค์ที่สิบเอ็ดของพระเจ้าอินทพิชยานนท์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ประสูติแต่แม่เจ้าทิพย์ไกรสอนเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ณ คุ้มหลวงนครเชียงใหม่ อันได้แก่อาณาบริเวณโรงเรียนยุพราชวิทยาลัย ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพระกีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดีที่เราทั้งหลายได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันณบัดนี้ ทรงส่งเสริมการเกษตรสมัยใหม่ ทรงบุกเบิกการปลูกลำไย โดยโปรดให้โดยโปรดให้ใช้พื้นที่สวนเจ้าสบาย อันเป็นที่ตั้งของพระตำหนักดาราภิรมย์
อดุลสะอาดชาวยุพราชภักดีภวะ
คุณท่านประธานพิธีในเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับโรงเรียนเฮาตลอดจนถึงคณะกรรมการสถานศึกษาพระพิธีเครือข่ายทุกๆท่านโดยเฉพาะแม่ครูแม่แม่ครูพ่อครูเพชรยุพราชทุกท่านนะคะที่ให้คำแนะนำเกี่ยวกับฮีตเกี่ยวกับฮอนในในส่วนของ ฮีตฮอยที่เราได้กระทำการสืบมาในการระลึกถึงพระคุณในความกตัญญูกตเวทิตาต่อเจ้าดารารัศมีพระราชชายาพระผู้ประทานที่ดินแห่งนี้ให้กับโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจนกระทั่งมาถึงหมู่เฮาในปัจจุบันอยู่ด้วยกันแห่งนี้ในส่วนของยุพราชวิทยาลัยและก็คิดว่าในส่วนงานต่างๆของโรงเรียนยุพราช
ดารารัศมี ยุพราชวิทยาลัย รวมไปถึงท่านประเสริฐอินทรัตน์ผู้แทนสมาคมศิษย์เก่ายุพราชวิทยาลัย ท่าน เรียนวัฒโนไทยพายาบโรงเรียนกาวิระวิทยาลัย อาจารย์ผู้ท่านบันทึกภาพในเจ้า วันนี้เรา